Tech on Time ถึงเวลาสำหรับ Tech on Time ครับผม คุณผู้ชมครับ นึกภาพยุคที่เราสวมใส่เทคโนโลยีที่ทันสมัยติดตัวกันอยู่อย่างที่เราทำกันอยู่ในปัจจุบันได้ใช่ไหมครับ ผมพูดอยู่เป็นประจำครับคำว่า wearable หรือว่าเทคโนโลยีสวมใส่นั่นเองครับ บางทีนั้นเราอาจจะจินตนาการได้ยาก ที่เห็นอยู่ชัดๆ ก็จะมี Smart Watch หรือไม่ก็ Smart Glass วันนี้นะครับ ผมจะพาไปเปิดโลกทัศน์ของ wearable device และไปพบกับสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ ที่น่าทึ่งหลายชิ้นเลยครับ ในการแข่งขันประกวดสิ่งประดิษฐ์ Make It Wearable ของ Intel นั้น มีผู้เข้ารอบอยู่หลายรายที่น่าสนใจนะครับ อย่าง Smart Watch ที่ถอดชิ้นได้ ก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันครับ แต่คำว่า wearable ในยุคหน้านั้นไม่ได้หมายถึงแค่นาฬิกาข้อมือหรือว่าแว่นตา เพราะว่ายังมีระบบถ่ายทอดสดที่ฝังไว้บนเสื้อผ้าของนักกีฬา ซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์จากทีม First Vision ที่ทำให้เราได้เห็นสิ่งที่นักฟุตบอล นักบาสเกตบอล หรือนักกีฬาประเภทอื่น ๆ นั้นกำลังมองเห็นอยู่ หรือจะเป็น Nixie ซึ่งจะเป็นกล้องพกพาที่สวมใส่ไว้ที่ข้อมือก็ได้ และยังบินได้เหมือนโดรนครับ นี่น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบเซลฟี่ นอกจากนี้ครับท่านผู้ชมครับ เจ้า wearable device นะครับยังใช้เรื่องของสุขภาพ ช่วยให้เราเข้าใจร่างกายของเราดียิ่งขึ้น และยังรวมไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราด้วยครับ อย่างเช่น Baby Guard จากนักพัฒนาชาวจีน ที่คอยตรวจสอบสุขภาพของเด็กทารกตั้งแต่ยังอยู่ในท้องแม่ เรื่อยไปจนกระทั่งอายุ 3 ขวบทำให้คุณแม่สามารถรับรู้ถึงสุขภาพของเด็กได้ตลอดเวลา และยังส่งข้อมูลไปยังแพทย์ที่โรงพยาบาลได้ด้วย หรือจะเป็นอย่างกำไลข้อมือที่ชื่อ Wristify ที่ช่วยปรับอุณหภูมิในร่างกายของเราให้อุ่นขึ้น หรือเย็นลงได้ด้วยผ่านการถ่ายเทพลังงานด้วยเทคนิคพิเศษทำอุณหภูมิในร่างกายของเรานั้นให้อยู่ในระดับที่เราต้องการได้อยู่ตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้นะครับคือสิ่งประดิษฐ์ยุคใหม่ที่ยังไม่แน่ว่าจะออกมาวางจำหน่ายให้ได้ใช้กันเมื่อไหร่นะครับ และจะทำออกมาแล้วนั้นขายและใช้งานได้จริงอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่า แต่อย่างน้อยนะครับก็ทำให้ภาพลักษณ์ของ wearable technology นั้นมีความหลากหลายขึ้นมากกว่าแค่เรื่องของนาฬิกาและก็แว่นตาครับ อย่าลืมนะครับ ย้อนหลังไปดูรายการของเราได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ เพื่อเกาะติดอนาคตครับผม วันนี้ Tech on Time หมดเวลาแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
That's the way you make me feel. That's better than I'd ever know it. I can't seem to control it, no.
เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ ใหม่ Isuzu Mu X.
The way you make
Tech on Time.